เวิลด์แพลนท์จะเยียวยาทุกสิ่ง ให้ท่านได้ ต้นนี้นะคะ ใช้ธาตุอาหารหลักเลโอ ใช้ตอนที่ใบแก่เต็มที่นะคะ เพื่อที่จะได้แทงยอดใหม่ แล้วก็ใช้ธาตุอาหารรองดีสนะคะ เพื่อที่จะเสริมใบประหลาดอย่างเงี้ย ใบใบแบบที่แทงมาเป็นใบดาบอย่างเงี้ย ใบอ่อน เป็นธาตุอาหารเสริมให้ใบแก่เร็วๆ แล้วก็ให้ใบยาว แล้วเราก็ต้องฉีดยาฆ่าแมลงด้วยนะคะ ฉีดยาฆ่าแมลงด้วยทุกครั้ง อันนี้ก็คือ เอ่อ ฉีดยาทุกๆอาทิตย์ ทุกๆเจ็ดวันจะต้องฉีดธาตุอาหารเสริม แล้วก็ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารเสริม แล้วก็ฉีดยาที่ขาดไม่ได้ก็คือยาฆ่าแมลง นะคะ เวอร์แพนเราจะใช้ เราจะใช้ตอนที่ ไม่ตายไม่โตรากไม่เดินนะคะ อันนี้ทุเรียนสองปี ปีแรกไม่ค่อยได้ดูแล เพิ่งจะมาดูแลช่วงปีหลัง ก็จะเลยก็จะได้แบบนี้